สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาแบบ มาไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็ จะได้ไปฟังไลฟ์แม่ครูสิตากันนะคะ พี่ยายาก็จะมาแบ่งปันนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนจ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน
คำเดียวเท่านั้น
คำว่าขอบคุณ
ตาอาจมอง
ไม่เห็นแต่รับรู้
ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่า
มันจริง ขอบคุณ สวัสดีค่ะทุกคน
สิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้เราจะรู้สึกเช่นไร
หากวันนี้
วันนี้นะคะ ถ้าเราจะให้กำลังใจตัวเอง
ด้วยความรักนะคะขอบคุณจากหัวใจ
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกสรรพ
ขอกิน ตอน
ด้วย
วันนี้เพิ่งทานข้าวเสร็จ ตอนนี้พี่ยาย่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ อยู่ที่ร้านเล็บของตัวเอง รอลูกค้า นะคะ จะเป็นช่วงๆนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งพักทานข้าวนะคะ สวัสดีค่ะครูน้ำนะคะ วันนี้เพิ่งพักทานข้าวนะคะ ทานข้าวเสร็จ ก็กินโรลิต้านะคะ โรลิต้าเลย
ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โรลิต้า2 เม็ดนะคะ
ฉันรักพื้นดิน
กินดีมากเลยแม่เจ้านะคะ พี่ยาย่าเข้าสู่วัยทองนะคะ แต่ยังไม่เป็นวัยทองเลยประจำเดือนมาปกติ เพราะว่าตัวนี้เลยโรลิต้านะคะ ซึ่งรุ่นเดียวคราวเดียวกันเขาหมดประจำเดือนไปแล้ว แต่พี่ยาย่ายังมีประจำเดือน แสดงว่ายังสาวอยู่จากพี่น้องเลย กินดีดีผู้ใดปวดประจำเดือนก็สามารถกินได้ เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนขาดไม่ได้เลยนะคะ กาแฟ SM สมส่วนทำให้พี่ยาย่าหุ่นดีหุ่น slender กินทุกมื้อค่ะพี่น้อง กินดีมากเลย เพราะมัน มีส่วนผสมที่ดีมาก ผสมโสมนะคะใบแปะก๊วย แล้วก็เห็ดหลินจือนะคะ ก็รู้อยู่ว่าคุณภาพนะคะ herb พวกนี้มันทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง คนเมียนมาอุ้ยไม่ใช่สิคนอะไรนะ Cambodia นะคะเขาดื่มกาแฟ SM สมส่วนนี่แหละค่ะคนที่ไม่มีประจำเดือนคนที่ประจำเดือนขาดน่ะ ไม่มา 3-4 เดือนพอกิน SM สมส่วนเข้าไปประจำเดือนมาปกติค่ะแม่เจ้าดีมากเลยไม่ได้มาโฆษณา <laughs> แต่มาบอกว่าเขาดีจริงค่ะพี่น้องสินค้าทุกตัวของพี่ยาย่านะคะ ขายดีมากเลยอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ส่งแทบไม่ทันเลย ทุกคนน่ะชอบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งคนไทยที่อยู่ในอังกฤษใน UK นะคะสั่งออเดอร์มาเพียบเลยนะคะส่งแทบไม่ทันเพราะสินค้าเราดีจริงๆ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่ยาย่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็ ถึงเวลาทานข้าวนะคะทานข้าวเสร็จแล้วพี่ยาย่าก็ขาดไม่ได้เลยพี่ยาย่าทานโลลิต้าทุกวันเลยนะคะวันละ2 เม็ดนะคะพร้อมกับอาหารหลังอาหารนะคะแล้วก็ดื่ม SM สมส่วนซึ่งทำให้เราหุ่นดีสุขภาพดีนะคะ การที่เราจะ ให้พลังใจหรือว่าให้กำลังใจตัวเองนะคะเราต้องทานอาหารที่มันเป็นประโยชน์แล้วเราก็ต้องทานนะคะ เนี่ยค่ะอาหารเสริมที่มันสร้างคุณค่าให้กับเราเพราะว่าเราทำงานใช่ไหมคะเราใช้สมองเราทำงานเราก็ต้องกินอาหารดีๆแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เคล็ดลับของการให้พลังใจตัวเองก็ไม่เยอะนะคะพี่ยาย่าก็จะมาแบ่งปันนิดๆหน่อยๆนะคะสักพักหนึ่งแป๊บเดียว <laughs> มาไม่นานเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะคะเพราะว่าเราจะต้องไปฟังครูสิตานะคะ 2 ทุ่มทุกวันเลยนะคะ อร่อยมากค่ะรสกลมกล่อมนะคะใครได้ทานกาแฟ SM สมส่วนติดใจทุกคนแม่เจ้า หอม นุ่ม รสกลมกล่อมมากนะคะขนาด อะไรล่ะ เวลาที่เราฉี่นะคะยังหอมเลย <laughs> นั่นแสดงว่าสินค้าเราดีดาริ่ง เวลาที่นะคะเวลาที่อุ้ยโต๊ะเคลื่อนกับพี่น้อง <laughs> เวลาที่เรานะคะ กำลังเวลาที่เราท้อหรือว่าหมดพลังใจนะคะหรือว่ารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยตื่นขึ้นมารู้สึกไม่สบายรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึก ว่าอารมณ์มันเหมือนกับแปรปรวนนะคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะเราจะขอกำลังใจใครไม่ได้พี่ยาย่าก็เคยเป็นตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็จะรีบให้กำลังใจตัวเองการที่เราให้กำลังใจตัวเองก็คือพอเราตื่นขึ้นมานะคะเราต้องขอบคุณ รู้สึกขอบคุณคำที่เรานึกขึ้นได้คำแรกเลยก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณในใจของเรานะคะขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณนะ นะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกใส่พลังให้กับตัวเองขอบคุณนะวันนี้แหละจะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้แหละจะเป็นวันที่โชคดีที่สุดวันนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆข่าวดีเข้ามาในชีวิตของฉันนะคะตอนที่เราตื่นนอนเรายังไม่ได้ลุกจากเตียงพี่ยาย่าก็จะทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์มือถือนะคะ กอดตัวเองค่ะกอดตัวเองพี่ยาย่าก็จะกอดตัวเองแบบนี้แล้วก็กอดตัวเองแล้วก็ หอมตัวเอง หอมแบบนี้แล้วก็ขอบคุณนะร่างกายของฉันขอบคุณนะที่เธออยู่กับฉันมา จนกระทั่งทุกวันนี้ขอบคุณนะที่เธอสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงก็จะขอบคุณตัวเองแบบนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณแล้วก็บอกรักทุกส่วนของเราร่างกายของเรา หลังจากนั้นนะคะพี่ยาย่าก็จะไปยืนหน้ากระจกนะคะเราจะนั่งก็ได้หรือยืนก็ได้หน้ากระจกนะคะเสร็จแล้ว เราก็บอกตัวเองสั่งตัวเองเฮ้ยวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างทำไมรู้สึกเหนื่อยๆเฮ้ยแกต้อง มีความสุขนะสั่งตัวเองนะพี่ยาย่าสั่งตัวเองต้องมีความสุขนะวันนี้เป็นวันดีที่สุดเลยเฮ้ยสิ่งดีๆกำลังเข้ามาไม่ต้องเป็นแบบนี้นะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำไมเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะพูดแบบนี้เธอมันเก่งเธอทำได้เธอทำได้ยาย่าเธอทำได้เธอทำได้เธอทำได้เธอมันสุดยอดเธอมันสุดยอดเธอมันสุดยอดก็จะสั่งตัวเองแบบนี้โหเธอโคตรเก่งเลยสั่งแบบนี้จ้องตาตัวเองในกระจกแล้วก็สั่งแบบนี้ถ้าเรารู้สึกว่าวันนั้นเรารู้สึกไม่ค่อยดีหรือเหนื่อยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะคะเราก็ต้องลุกขึ้นมาให้พลังตัวเองไม่มีใครให้พลังเราได้นอกจากตัวเราเองที่จะสั่งตัวเราเองนะคะเหมือนกับที่แม่ครูสิตาสอนตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราต้องให้พลังใจตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ตื่นขึ้นมาเราต้องบอกลาขอบคุณร่างกายนั่งสมาธิก่อนนะคะก็จะทำแบบนี้ทุกวันมันก็จะทำให้เรามีพลังหลังจากนั้นก็เอา วิธีของครูเสียส้มนะคะพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เราก็เต้นค่ะ หลังจากสั่งตัวเองเสร็จแล้วก็เต้นเต้นนะคะเต้นสนุกสนานเปิดเพลงนี้แหละของแม่สิตานี่แหละนะคะเพลงดังเปรี้ยงนี่ค่ะเพลงที่มันสนุกอ่ะสนุกสนานเพลงอะไรก็ได้ที่เราชอบสนุกสนานที่เราอยากจะเต้นเราก็เต้นเต้นเต้น 3-4 เพลงเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะอุ้ยกลับมาร่างกายเราตัวเรากลับมาใจเรากลับมาสนุกสนานเบิกบานเหมือนเดิมค่ะคือถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆทุกวันมันจะได้ผลนะคะหรือถ้าใครที่ได้เรียนกับ ครูสิตานะคะก็อาจจะเข้าไปเรียนถ้าใครที่เป็น VIP Super VIP นะคะก็เข้าไปเรียน ฝังรูปฝังรอยแล้วก็ Academy 1ค่ะแล้วคุณก็จะได้พลังนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตประจำวันของเราไปได้นะคะซึ่งโปรแกรมของเรามันก็จะดีมันก็จะทำให้เรามีความสุขขึ้นนะคะพี่ยายาทำแบบนี้วันไหนที่รู้สึกไม่ดีมันเป็นนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกวันเลยพี่ยายาพูดตรงๆเลยพี่ยายาก็มีบ้างว่าบางวันบางครั้งมันก็คิดลบอ่ะเพราะเรา มีชีวิตประจำวันอยู่กับลูกค้าบางคนเขา ก็พูดแบบคือเขาพูดลบมาใช่ไหมเราก็ต้องตั้งรับนะคะเราก็ต้องตั้งรับตามที่ครูสิตาสอนนะคะเราต้องเปลี่ยนตัวเราเองเราจะไปบอกลูกค้าไม่ได้ว่า shut up ไปบอกลูกค้าแบบนี้ก็ไม่ได้เขาก็ไม่มาทำเล็บกับพี่ยายาพี่ยายาก็ต้องนะคะเปลี่ยนตัวเองเราก็รับฟังแต่เราไม่คิดตามเขาฟังหูซ้ายทะลุหูขวาคือไม่คิดตามเมื่อไหร่ที่เราคิดตามเรารู้สึกไปกับเขาเราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราซึ่งเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เจอครูสิตากับกฎแรงดึงดูดนะคะดึงดูดมาตลอดเลยลูกค้าพูดอะไรเงี้ยเราโอ้โหเหรอเหรอเหรอเราใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปเราก็ดึงดูดเข้ามาเต็มๆค่ะพี่น้องนะคะพอตอนนี้เรารู้ทัน เรามีสติเราก็ตั้งสติรับนะคะเราก็จะฟังเฉยๆเราจะไปบอกลูกค้าให้หยุดพูดก็ไม่ได้มันไม่สุภาพนะคะที่นี่พี่ยาย่าก็ต้องฟังแต่ว่าเราไม่รู้สึกไปกับเขา นะคะเราไม่รู้สึกไปกับเขาเราพูดอยู่ในใจถ้ามีคนมาพูดเรื่องลบๆให้เราฟังเราต่อต้านในใจไม่รับไม่รับไม่รับแต่เราไม่ได้พูดออกมาแค่นั้นเองนะคะและการที่เราจะสร้างพลังให้กับตัวเราเองได้ก็คือเนี่ยค่ะ ทำทุกวันค่ะทำทุกวันวันไหนเรารู้สึกขี้เกียจเรามันมีบางวันรู้สึกไม่อยากตื่นว่ะแกรู้สึกอยากตื่นสายรู้สึกแบบนี้เราก็สร้างพลังให้กับตัวเองแบบนั้นเลยนะคะก็คือตื่นขึ้นมาก็บอกรักขอบคุณนะคะขอบคุณตัวเองกอดตัวเอง หอมตัวเองแล้วก็ตอนที่ช่วงทำงานแบบนี้ก็จะให้รางวัลกับตัวเองเนี่ยเหมือนกับพี่ยาโอ้นะก็ซื้ออาหารดีๆมากินนะคะอาหารเสริมอย่างโลลิต้าเนี่ยพี่ยาย่าก็กินทุกวันเลยนะคะเพราะว่า คนที่35ปีขึ้นไปควรจะกินนะคะควรจะกินเพราะว่าฮอร์โมนของเรานะคะ ถ้าเรามีปัญหาฮอร์โมนหรือว่าประจำเดือนเราไม่ปกติหรือประจำเดือนขาดขาดหายหาย อันนี้นะคะกินแล้วนะคะสามีรักสามีหลงก็คือเราให้พลังตัวเองนะคะไม่ว่าจะ บอกรักขอบคุณร่างกายแล้วก็อาหารเสริมที่ดีนะคะแล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆเรื่องไหนที่มันลบๆอย่าไปคิดอย่าไปคิดตามเรื่องไหนที่มันทำแล้วให้เราเศร้าใจหรือไม่สบายใจก็อย่าไปคิดเราเลือกได้กับทุกคนค่ะเราเลือกที่จะฟังเลือกที่จะเสพสิ่งต่างๆได้เมื่อไหร่ที่เราเลือกเสพแต่สิ่งดีๆสมองของเราก็สั่งการสู่จิตใต้สำนึกไปเจอแต่สิ่งดีๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกเสพเรื่องไร้สาระเรื่อง ข่าวร้ายข่าวฆ่ากันตายข่าวไม่ดีข่าวลบๆหรือนินทาชาวบ้านสมองของเราก็จะสั่งการโอ้ขอรับท่านชอบมากเลยแบบนี้ก็จะสั่งไปจิตใต้สำนึกก็จะเจอแต่เรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราเราอยากสร้างพลังให้กับตัวเราเองเราจะต้องเลือกคิดแต่สิ่งดีๆนะคะบอกรักตัวเองนะคะให้สิ่งดีๆกับตัวเองถ้าคุณรักตัวเองคุณจะต้องนอนแต่หัวค่ำ นอนไวดื่มน้ำเยอะนะคะและคุณจะกินอาหารดีๆคุณจะออกกำลังกายคุณจะกินอาหารเสริมดีๆคุณรักตัวเองนะคะคุณจะดูแลตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองได้คนอื่นก็จะรักคุณเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลตัวเองรักตัวเองให้พลังตัวเองมันไม่ยากเลยแค่เราเลือกเสพสิ่งที่มันดีๆนะคะเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นก็คือเป็นการรักตัวเองเลือกฟังแต่สิ่งดีๆอย่างฟังครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ทุกวันคุณก็จะเปลี่ยนวิธีคิดสมองคุณมันก็จะสั่งจิตใต้สำนึกให้คุณคิดดีเรื่องดีๆก็จะบรรเจิดเข้ามาเรื่องดีๆปาฏิหาริย์ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณแค่นี้เองค่ะวิธีที่เราจะรักตัวเองให้พลังตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็ลาไปก่อนมาสั้นๆแต่ว่า ดีมากเลยนะคะคลิปนี้ทำให้เรานะคะทำให้เรามีพลังได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะลูกค้ากำลังมา บ๊ายบาย